หลังน้ำท่วมใหญ่ปีนั้น ค่ายทหารชั่วคราวริมป่าทางภาคตะวันออก ถูกสั่งให้เก็บกู้ยุทโธปกรณ์ที่ไหลหายไปกับสายน้ำ ผมจ่าสุเมธสังกัดราบเบา ได้รับคำสั่งให้พาลูกน้อง7นาย เข้าไปยังบริเวณที่ชาวบ้านเรียกว่าเนิน500ที่ซึ่งแม้แต่พรานเก่าแก่ยังหลีกเลี่ยงหลังพระอาทิตย์ตก ฝนหยุดตกได้ไม่กี่วัน กลิ่นดินเปียกยังฉุนจมูก ทางเดินลื่นชื้นไปหมด เราเดินไปตามเส้นทางที่น้ำท่วมซัดจนไม่เหลือร่องรอยเดิม เหลือแต่ดงไผ่ลู่ลม และต้นยางที่มีรอยคราบน้ำสูงถึงระดับอกทหาร น้ำท่วมครั้งนี้ไม่ใช่แค่ภัยพิบัติ แต่มันเหมือนขุดเอาอะไรบางอย่างในป่าให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เราเข้าป่าลึกไปเกือบ2 ชั่วโมง จนถึงบริเวณตีนเนิน เสียงจักจั่นหายไปเฉียบพลัน ราวกับมีคนกดสวิตช์ปิด มันวังเวงจนแม้แต่ทหารผ่านศึกอย่างผมยังรู้สึกหนาวสันหลัง ลมเย็นพัดออกจากป่าด้านบน ทั้งที่ตามฤดูกาลมันควรอ้าวและอับชื้นกว่านี้ จ่า เหมือนมีคนยืนอยู่บนเนิน สิบโทเจตกระซิบพลางชี้ไปที่ยอดโล่งๆ ผมมองตาม เห็นเป็นเงาดำรูปร่างคล้ายคน ยืนอยู่บนสันเนินพอดี ท่าทางเหมือนทหารยืนตระเบะนิ่งๆ ไม่ไหวติ่ง ผมรีบยกกล้องส่องขึ้นมาดู แต่พอเลนส์จับภาพได้ถนัด เงานั้นกลับหายวับไป ราวกับไม่มีอยู่จริง ผมบอกทุกคนให้เตรียมพร้อมตามระเบียบ แต่ไม่ให้แสดงอาการหวาดกลัว เพราะประสบการณ์บอกผมว่าในป่าพวกนี้ คนที่อ่อนใจก่อนมักเจอของจริงเข้าเต็มๆ เมื่อขึ้นเนินได้ครึ่งทาง เราพบซากกระท่อมพักของหน่วยลาดตระเวนเก่า มันถูกน้ำป่าพัดจนเหลือแต่โครงไม้ผุๆ มีรอยเลอะโคลนและคราบมือสีคล้ำติดอยู่ตามผนัง เหมือนมีใครเกาะยื้อไว้ก่อนถูกน้ำพัดหายไป สิบตรีหมึกที่เดินท้ายสุดร้องเรียกเบาๆ จ๋า มีเสียงคนพูดครับ เหมือนพูดเบาๆอยู่ในป่า ผมหยุดฟัง ทุกคนเงียบกริบ ถอย ถอยกลับไป เป็นเสียงผู้ชาย เสียงแหบแผ่วลอดลมออกมา เหมือนคนบาดเจ็บหนัก มันดังจากด้านซ้ายของเนิน ผมหันไปจุดนั้นไม่มีอะไรนอกจากดงต้นหว้าเก่าๆ ที่ถูกน้ำท่วมจนรากโผล่ หยุดระเบียบ อย่าแยกกลุ่ม ผมสั่งแล้วเดินนำต่อ เมื่อถึงสันเนิน เราพบจุดหมาย ลังอุปกรณ์ที่น้ำซัดหายไป2 กล่องฝังครึ่งหนึ่งในดินโคลน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดชะงักคือ รอยรองเท้าทหารแบบเก่า เดินวนรอบลังเป็นทางยาว เหมือนมีใครเฝ้าอยู่ เมื่อดูใกล้ๆ มันเป็นรอยเท้าคู่เดิมซ้ำไปมา เหยียบลงบนดินที่ยังเปียกแฉะอยู่ ทั้งที่ตรงนี้ไม่มีใครมาก่อนเราเป็นวันๆ จู่ๆ วิทยุของสิบเอกไผ่ก็มีเสียงแทรกขึ้น ทั้งที่ไม่ได้เปิดสัญญาณไหน เสียงแผ่วๆขาดๆหายๆว่า รายงานศัตรู ปะทะ ช่วยด้วย เสียงนั้นทำให้เลือดผมเย็นวาบ มันคือเสียงสัญญาณขอความช่วยเหลือแบบโบราณ ที่กองทัพไม่ได้ใช้มานาน10กว่าปี เสียงเหมือนวิทยุรุ่นเก่าที่อยู่ประจำฐานบนเขาชายแดนตอนสงครามกัมพูชา สถานีที่ถูกระบุว่าถูกทำลายพร้อมกำลังพลทั้งหมวด ไม่มีใครรอด ไผ่หน้าเสีย จา มันคือรหัสเรียกหน่วยรบเก่าเมื่อ 30 ปีก่อน แต่ไม่มีใครใช้แล้วนะ ผมยังไม่ทันตอบ อยู่ๆกล่องอุปกรณ์ก็สั่นกระตุก เหมือนมีอะไรอยู่ข้างใต้ ดินรอบๆโป่งพองขึ้นทีละน้อย เหมือนมีใครกำลังดันขึ้นมาจากด้านล่าง ผมตะโกนสั่ง ถอยเป็นวงล้อม เตรียมพร้อม ดินแตกออกเป็นรอยแยกเล็กๆ กลิ่นโคลนเหม็นสาบลอยขึ้นมาจนแสบจมูก เงาดำหนึ่งโผล่พ้นพื้นดินขึ้นมาแค่ช่วงไหล่ เป็นเงาร่างคนในชุดทหารเปื้อนโคลนเต็มตัว หน้าเละคล้ำมองไม่ชัด แต่ผมเห็นชัดว่าไหล่ซ้ายเขาขาดครึ่ง เหมือนถูกสะเก็ดระเบิดผ่า เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วพูดเสียงแห้งเหมือนลมพัดผ่านกะโหลก พวกเรายังกลับค่ายไม่ได้ เส้นทางถูกน้ำปิด ช่วยบอกผู้พันด้วย ผมยืนตัวแข็ง มือที่ถือปืนสั่นจนควบคุมแทบไม่ได้ ลูกน้องหลายคนถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ร่างนั้นเอื้อมมือโคลนๆมาหาเรา แต่พอปลายนิ้วจะถึง ลมแรงก็พัดวูบเหมือนพายุย่อมๆ เสียงครืนดังขึ้นจากป่าตอนล่าง แล้วทุกอย่างเงียบลงในเสี้ยววินาที เงานั้นหายไป เหลือแต่ดินโคลนยุบตัวลงเหมือนเดิม แต่ความหลอนยังไม่จบ สิ่งที่ผมยืนยันว่านี่ไม่ใช่ภาพหลอนจากความเหนื่อย คือป้ายชื่อเก่าๆที่น้ำป่าซัดลอยขึ้นมาตรงหน้า เป็นโลหะขึ้นสนิมเขียนว่า พลทหารชัชวาล กองร้อยลาดตระเวนพิเศษ เสียชีวิตพ.ศ. 2530 สูญหายในการรบ ผมหยิบป้ายขึ้นมา พลางหันไปสั่งทุกนายให้รีบถอนกำลัง ตอนนั้นเอง ท้ายแถวมีเสียงกรีดร้องสั้นๆ เหมือนคนถูกลากลงดิน เสียงดังมาจากที่ซึ่งสิบตรีหมึกยืนเฝ้าอยู่ หมึก เราวิ่งไปทันที แต่เขาหายไป เหลือแต่รอยเท้าฝังลงโคลนลึกผิดปกติ เหมือนถูกมือหลายมือดึงลงใต้พื้นดินสดๆร้อนๆ ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพียงไม่ถึงนาที และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคืนหลอนในป่าอาถรรพ์เนิน500 คืนที่เรารู้ว่าผู้ตายจากสงครามยังไม่เคยออกจากป่าแห่งนี้เลย
หลังสิบตรีหมึกถูกบางอย่างลากหายไปต่อหน้าต่อตา ทุกคนในชุดลาดตระเวนต่างยืนตัวแข็ง งุนงง และหวาดกลัวจนแทบไม่กล้าขยับ ผมในฐานะจ่าผู้ควบคุมชุด ต้องฝืนกดความกลัวเอาไว้ให้สุด เพราะหากผมหลุดทุกคนจะแตกทันที ผมออกคำสั่งเสียงหนักแน่นว่า ตั้งแนวป้องกัน อย่าให้ใครอยู่คนเดียว เสียงผมสั่นนิดๆ แต่ในสถานการณ์นั้นมันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราเริ่มกระจายกำลังค้นหาตัวหมึก แต่ยังคงอยู่ในระยะสายตากันตลอด เพราะป่าในช่วงหลังน้ำท่วมดูไม่เหมือนป่าที่เราคุ้นเคย ทั้งกลิ่นโคลน กลิ่นซากสัตว์ และความเย็นวังเวงที่ไม่ควรมีในฤดูนี้ มันเหมือนป่าทั้งผืนกำลังหายใจอยู่ เหมือนมันมองเรากลับ จา ดินมันพองขึ้นอีกแล้วตรงโน้น เสียงสิบโทเจตเรียกเบาๆ พลางชี้ไปยังพงหญ้าข้างเนิน ผมวิ่งนำไป ภายในพงหญ้ามีรอยโคลนแยกกว้างกว่าเมื่อครู่ สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือรอยมือเป็นสิบๆฝังบนดิน เหมือนคนพยายามปีนออกมาจากใต้พื้น แต่ถูกอะไรบางอย่างดึงกลับลงไปอีก รอยเล็บลึกจนดินเปิดเป็นทางยาว ขณะที่เรากำลังกวาดสายตามองหาหมึก เสียงหนึ่งดังแผ่วๆหลังเรา เสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน เพราะมันเป็นเสียงของหมึกเอง จ่า ช่วยผมด้วย เสียงนั้นไม่ดัง แต่ใกล้มาก เหมือนพูดอยู่ตรงท้ายแถว ผมหันกลับแทบจะทันที แต่ข้างหลังไม่มีใคร ทุกคนยืนอยู่ในระยะสายตาครบหมด ไม่มีวีแววของหมึกแม้กันน้อย เสียงมันมาจากใต้ดิน สิบเอกไผ่กระซิบ เหงื่อเต็มหน้าทั้งที่อากาศเย็น ผมก้มลงฟังดิน เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่อง ฟังคล้ายคนกำลังใช้แรงเฮือกสุดท้าย จ๋า มือมันจับ ผมออกไม่ได้ หนาว ช่วยที ผมกัดฟันแน่น เพราะรู้ว่าหากขุดลงไป เราอาจเจอกับสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเห็น แต่จะปล่อยลูกน้องตายทั้งเป็นก็ไม่ได้ ผมสั่งให้ทุกคนทำวงล้อมระวังหลัง ก่อนใช้ปลายจอบจากในชุดอุปกรณ์ ค่อยๆขุดดินขึ้น แต่ดินที่นี่แข็งและแน่นผิดปกติ ทั้งที่เพิ่งโดนน้ำท่วม จนควรเป็นดินเละๆ ขุดได้ไม่กี่ที ดินก็ไหลลงเหมือนมีแรงดึงใต้พื้น เสียงหมึกกลับชัดขึ้น อย่าให้มันดึงผมกลับไปจา ผมกับไผ่ช่วยกันขุดจนเห็นเศษผ้าที่คล้ายเสื้อทหารปกสนามใต้นั้น แต่ทันทีที่พยายามดึงขึ้น เสียงจากในป่าก็ดังขึ้นพร้อมกันหลายทิศ เหมือนผู้ชายจำนวนมากกำลังพูดพร้อมกัน เสียงทุ้มต่ำ ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่ชัดเจนว่าไม่ใช่ของคนปกติ ถอย ผมสั่งดังลั่น แต่ไม่ทันแล้ว ดินใต้ปลายจอบพองขึ้นเป็นฝูง เหมือนมีร่างจำนวนมากกำลังดิ้นอยู่ข้างใต้ แล้วสิ่งหนึ่งก็โผล่ขึ้นมารวดเร็ว จากโคลนคือมือคนซีดเซียว เล็บยาว ดึงเศษเสื้อของหมึกจมหายลงไปอีกครั้ง รวดเดียวหายเลย เหลือแต่ผ้าเปื้อนโคลนติดอยู่ปลายจอบ เสียงหมึกขาดหายทันที เงียบสนิท สิบโทเจตหน้าเสียจนซีดเผือด จ่า มันไม่ให้ใครกลับ ผมรู้ทันทีว่าเราต้องรีบออกจากเนินนี้ก่อนฟ้ามืด เพราะถ้าอยู่ต่อเราอาจกลายเป็นแบบหมึกทั้งหมด ผมจึงตะโกนสั่งเสียงแข็ง ถอนกำลัง เดินทางกลับค่ายทันที ทุกคนเดินเป็นรูปธงหน้าเดิม ห้ามหยุด ห้ามฟังเสียงแปลกๆ เราเร่งฝีเท้าลงเนิน แต่ป่ากลับเปลี่ยนไปอย่างประหลาด ทางที่ขึ้นมาตอนแรกกลับไม่เหมือนเดิม ดงไผ่ที่ตรงๆตอนนี้เอียงทับกันเป็นซุ้มเหมือนอุโมงค์ เสียงฝีเท้าของเราดังก้องผิดปกติ เหมือนมีคนอีกกลุ่มเดินซ้อนตามมาข้างหลังอีกชุด พอหยุดฟัง เสียงนั้นก็หยุด พอเดินต่อมันก็เดินตาม จ่า ผมเห็นเงาเดินคู่กับผม เสียงสิบตรีจิรายุพูดเสียงสั่น ผมหันไปดู เห็นเงาดำสูงเกือบ2 เมตร เดินขนาบอยู่ข้างเขา จริงๆ แต่พอเล็งปืนใส่ เงานั้นกลับหายวับ เหลือแต่รอยเท้าฝังโคลนลึกเกินมนุษย์ปกติ เมื่อเดินถึงทางลาดลงป่าชั้นล่าง เสียงเหมือนเป่านกหวีดทหารเก่าก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เป็นเสียงสัญญาณเรียกกำลังพลเข้าประจำแนว สัญญาณที่เลิกใช้ไปตั้งแต่ผมยังไม่เกิด ทุกคนหันหลังมองพร้อมกัน และนั่นคือภาพที่ผมไม่เคยลืม บนเนิน 500 มีเงาคนชุดทหารเก่าจำนวนเป็นสิบยืนเรียงแถวเต็มสันเนิน ชุดของพวกเขาเปื้อนโคลนและเลือด บางคนแขนขาด บางคนไม่มีหน้า แต่ทุกคนยืนนิ่งเหมือนกำลังรอคำสั่ง ผู้ที่ยืนหน้าแถวสุดมีหมวกเหล็กบุบ เขายกมือขึ้นตะเบ้ให้เราอย่างช้าๆ ทันทีที่เขาตะเบ้ เสียงปืนใหญ่ดังขึ้นเบาๆจากในป่า เหมือนระเบิดไกลๆก้องสะท้อน เสียงเดียวกันกับรายงานการรบในปี 2530 วันที่หน่วยลาดตระเวนนั้นหายไปทั้งกองร้อย ผมร้องสั่ง วิ่ง ไม่ใช่เพราะความกลัวอย่างเดียว แต่เพราะรู้ว่าหากยังยืนอยู่ จะมีบางอย่างตามลงมาจากเนิน เราวิ่งสุดแรง แม้พื้นลื่น ดินดูดรองเท้า แต่ไม่มีใครหยุด กระทั่งมาถึงลำห้วยที่น้ำเพิ่งลด เมื่อข้ามมาได้ เสียงทั้งหมดก็เงียบลงอย่างปาฏิหาริย์ เงานั้นไม่ตามมาอีก แต่เมื่อเงียบสนิท ผมกลับได้ยินเสียงหนึ่งลอยตามลมมาจากเนิน เสียงกระซิกช้าๆ เหมือนคนยืนอยู่ใกล้หู พวกเรายังกลับไม่ถึงค่าย ผมไม่เคยลืมคืนนั้น และคิดว่าวันหนึ่ง พวกเขาอาจจะเดินลงจากเนิน500มาหาเราอีกครั้ง คืนนั้นหลังกลับมาถึงค่ายชั่วคราว ทุกคนอยู่ในสภาพเหมือนคนถูกสูบแรงชีวิตไปครึ่งหนึ่ง เสื้อผ้าชุ่มโคลน หน้าเต็มรอยขีดข่วน และที่หนักที่สุดคือสภาพจิตใจ ผมรายงานผู้บังคับบัญชาทันที พร้อมแจ้งการสูญหายของสิบตรีหมึก แต่ผู้พันกลับนิ่งผิดปกติ เขาบอกเพียงสั้นๆว่า เนิน500พวกเรารู้มานานแล้วว่ามันไม่ปกติคำพูดนั้นทำให้ผมรู้ทันทีว่า สิ่งที่เราเจอไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ยังไม่ทันได้ซักถาม เสียงฟ้าผ่าก็ดังสนั่น ลมแรงพัดผ่านค่ายจนเต็นท์โยกไปมา ทั้งที่นี่เพิ่งผ่านน้ำท่วมมา ไม่น่ามีพายุซ้ำซ้อนแบบนี้ เสียงวิทยุที่ใช้สื่อสารทั่วค่ายสั่นครืดพร้อมกัน และมีเสียงคลื่นรบกวนดังยาว ราวกับมีใครกำลังกดสัญญาณ แล้วจู่ๆสัญญาณนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงผู้ชายพูดเบาๆ เสียงที่ทั้งค่ายไม่มีใครอยากได้ยิน รายงาน ศัตรูปะทะแนวเหนือ ขอสนับสนุนทันที ผู้พันหน้าเปลี่ยนทันที ปิดวิทยุทุกเครื่อง เขาตะโกน แต่ไม่ทันแล้ว เพราะมันไม่ใช่วิทยุเครื่องใดเครื่องหนึ่ง มันดังจากทุกเครื่องทั่วค่าย รวมถึงวิทยุที่ถอดแบตออกแล้วด้วย ผมมองหน้าลูกน้อง ทุกคนรู้ดีว่าเสียงนั้นคือเสียงเดียวกับที่เราได้ยินบนเนิน สัญญาณรบเก่าจากปี 2530 ที่ไม่ควรมีใครได้ยินอีก ฝนเริ่มโปรยลงมา ผมรู้สึกบางอย่างผิดปกติ จึงรีบออกมาตรวจรอบค่าย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมช็อกจนพูดไม่ออก รอยเท้าทหารโบราณเต็มไปหมดฝั่งด้านป่าของค่าย เป็นรอยใหม่ๆ เหยียบลึกลงในดินเปียก มีทั้งรอยรองเท้าทหารเก่ารุ่นสงคราม และรอยเละๆคล้ายคนเดินทั้งที่เท้าช้ำเปื่อยจากการอยู่ในน้ำมานาน บางรอยลากยาวเหมือนคนเดินกระโผลกกระเพลก มันเดินมาจนเกือบถึงแนวลวดหนามของค่าย แล้วหายไป สิ่งเดียวที่เห็นแทนคือเศษป้ายชื่อทหารเปื้อนโคลนติดอยู่บนลวดหนาม ป้ายเขียนว่า ชัชวาล ทหารคนเดียวกับที่โผล่จากดินบนเนิน เสียงร้องเรียกเวรยามดังขึ้น มีคนเดินอยู่ข้างแนวป่า ทุกคนกรูกันไปส่องไฟ เห็นเป็นเงาคนชุดสนามหลายสิบคนยืนล้อมค่ายอยู่ในความมืด พอไฟฉายส่องตรงไป พวกเขาก็ก้าวถอยเข้าป่าพร้อมกัน เหมือนละลายหายไปในหมอกฝน ผู้พันสั่งปิดไฟทั้งค่ายทันที ทุกคนเข้าที่กำบัง ห้ามยิงจนกว่าจะสั่ง แต่ภายในเต็นท์ก็กลับไม่ปลอดภัยกว่า เสียงเดียวกันเริ่มดัง คราวนี้ใกล้มาก รายงาน ถูกล้อม กระสุนหมด เสียงนั้นดังอยู่ใกล้ๆ เหมือนอยู่ในค่ายกับเรา ทั้งที่วิทยุปิดหมดแล้ว สิบเอกไผ่เดินมาหาผม สีหน้าซีดเผือด จ้า เสียงมันดังจากบังเกอร์เก่าใต้เนินค่าย ผมกับลูกน้องอีก3 คนรีบวิ่งไปยังทางลงบังเกอร์ ซึ่งเป็นที่กองของเก่าก่อนน้ำท่วมจะพัดเอาดินทับปิดไป แต่วันนี้น้ำได้เซาะเปิดทางลงอีกครั้งจนเห็นทางบันไดคอนกรีตขึ้นรา ไฟฉายส่องลงไปข้างล่างทำให้ผมรู้ทันทีว่าเรากำลังจะเจออะไร เพราะที่พื้นบังเกอร์มีรอยเท้าเปียกเป็นวงกลมเหมือนมีคนยืนรวมกันอยู่เมื่อครู่นี้ และที่ผนังมีรอยข่วนยาว ราวกับคนจำนวนมากดิ้นทุรนทุรายอยู่ในนั้นเป็นวันๆ เสียงในวิทยุดังชัดขึ้นจนได้ยินทุกคำ บอกผู้พัน เรากลับค่ายไม่ได้ ไผ่ยงไฟส่องไปยังมุมหนึ่งของบังเกอร์ ผมใจหายวาบ มีร่างทหารยืนพิงผนังอยู่จริงๆ เสื้อผ้าเก่าเหมือนยุคสงคราม ใบหน้าเละคล้ำ แต่ยังยืนอยู่เหมือนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาของเขามองทะลุความมืดได้อย่างไม่น่าเป็นไปได้ แล้วเขาพูดออกมาคำหนึ่งที่ทำผมขนลุกจนมือชา พวกมันขังเรามานานแล้ว อย่าออกจากค่ายตอนนี้ ทันใดนั้น เสียงหวีดลมดังขึ้นจากด้านบน เหมือนสิ่งใดเคลื่อนตัวเหนือบังเกอร์ เสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนอยู่ตรงปากทางเข้า ผมรู้เลยว่าสิ่งที่ล้อมค่ายไว้นั้นยังไม่ไปไหน ผู้พันสั่งมาทางวิทยุฉุกเฉิน ทุกหน่วย ระวังตัว สิ่งที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่คน ห้ามออกนอกแนวป้อม เสียงปืนดังจากแนวป่า 2-3 นัด แล้วตามด้วยเสียงกรีดร้องของเวรยาม ผมพยายามขึ้นจากบังเกอร์ แต่ทันทีที่หัวโผล่พ้นบันได ผมเห็นเงาทหารดำๆเต็มไปหมด ยืนเรียงรายอยู่หน้าค่าย ทุกคนสวมชุดขาดหยาบ เหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ บางคนถือปืนเก่าเป็นสนิม บางคนไม่มีแขน แต่ก็ยังยืนได้ พวกเขาไม่ได้บุกเข้ามา แต่ยืนจ้องค่าย เหมือนรอให้ค่ายเผลอเปิดช่องว่างอยู่ ผมรีบวิ่งกลับไปหาผู้พัน ท่านยื่นกล่องเหล็กใบเล็กให้ผม จ่า พรุ่งนี้เช้า ฟ้าสาง พวกมันจะถอยกลับเนินเอง แต่คืนนี้เราต้องรอดก่อน ห้ามออกนอกแนว ไม่ว่าได้ยินอะไรทั้งสิ้น ผมถามว่ากล่องนั้นคืออะไร ผู้พันตอบเสียงต่ำ บันทึกการรบของหน่วยที่หายไปเมื่อ 30 ปีก่อน เปิดอ่านเมื่อถึงเวลาที่ปลอดภัย แล้วนายจะรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ถูกศัตรูฆ่า แต่ถูกบางอย่างในป่าเอาไว้ใช้เป็นทหารเฝ้าเนิน คืนนั้นทั้งค่ายเงียบสุดขั้ว ทุกคนได้ยินเสียงเดินวนของพวกทหารผีรอบค่ายจนเช้าตรู่ พอฟ้าสาง หมอกสลาย พวกเขาก็หายไปเหมือนไม่มีตัวตน ผมเปิดกล่องผู้พันทันที ข้างในมีสมุดบันทึก ยันเก่าที่มีรอยเลือด และรูปหมู่ทหารราบพิเศษเมื่อปี 2530 ในรูปมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมสุด ใบหน้าเดียวกับร่างที่เราเห็นในบังเกอร์เมื่อคืนนี้ ใต้รูปมีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ถ้าเจอพวกเรา อย่าทิ้งพวกเราไว้ที่เนิน500เพราะเรายังกลับค่ายไม่ได้ ผมปิดสมุดนั้นทันที และสาบานว่าจะไม่กลับไปยังเนินนั้นอีกตลอดชีวิต